ก็มีการแสดงออก
การแสดงชุดต่อไปนี้มีชื่อการแสดงว่า
การแสดง ที่เขาเตรียมไว้แล้ว
กว่าจะเป็นดาว ฮิฮิฮิ
สำหรับเรื่องนี้นะคะกำกับการแสดงโดยอาจารย์สมทวินเพียจุนค่ะ
ณ หมู่บ้าน หินเหิบ ตำบลหนองใหญ่ มีสามีภรรยา อาชีพชาวนาคู่หนึ่ง ภรรยาชื่อ คำฝอย และ พ่อใหญ่ไถหอย มีลูกสาวคนเดียวชื่อน้องบัวไข ซึ่งลูกสาวจะเป็นคน ใฝ่สูงทะเยอทะยาน อยู่มาวันหนึ่ง แม่ใหญ่คำฝอยและพ่อใหญ่ไถหอย ได้ปรึกษากันเรื่องการเรียนของลูกสาว
แม่ใหญ่แม่ใหญ่ลูกเฮาสิจบม หกแล้ว เฮาควรสิให้ลูกเฮาเรียนต่อวิทยาลัยบ้านเฮาดีกว่าเด้อแม่ใหญ่
ดีตั่ว เพราะที่หมู่บ้านเราเขากำลังเปิดคณะ พชน
อันพ่อซอนอคือหยังล่ะแม่ใหญ่
พชน คือพัฒนาชีวิตชาวนาตั่วพ่อใหญ่
กะซั้นเรียกลูกสาวเฮามา
อีหล่าอีหล่าออกมาหาแม่ดู
จ้ะแม่ลูกมาแล้วมีหยังบ่
คือไว้ คือแล้วคือแล้ว
ลูกเรียนจบ ม. หก แล้ว ลูกควรสิเรียนต่อวิทยาลัยในหมู่บ้านเรานะลูก
บ่บ่ลูกบ่เอา มันรับบ่ได้เขาเซยเซยบ้านนอกบ้านนอก ลูกสิเข้าไปเรียนในเมือง
ลูกจะเรียนในเมืองชื่อวิทยาลัยหยังล่ะลูก
วิทยาลัยฮั่วเคี้ยวจ้ะพ่อ เขาสร้างอาคารห้าชั้นโตโต เปิดคณะใหม่เด้อพ่อ
คณะอิหยังล่ะลูก
คณะพ่อซ่อต่อ
แล้วมันแปลอิหยังล่ะลูก พศต
โอ๊ยอย่าบ้านนอกหลาย
นั่นน่ะ
แปลว่าพัฒนาชีวิตเจ้าของ และแล้วพ่อใหญ่และแม่ใหญ่ก็พาลูกสาวไปสมัครเรียนตามที่ตัวเองตั้งใจไว้ และในวันนั้นก็มีการประกวดดาวมหาลัย บัวไขจึงไปสมัครเป็นดาวมหาลัย และก็ถึงเวลาประกวด และก็เกิดการชุลมุนขึ้น เนื่องจากการสมัครไม่เป็นท่า และการสมัครก็สุดสิ้นลง
ภูมิกับให้แล้วบัดนี้
ก่อนอื่นเราจะแนะนำกรรมการนะคะ คนแรกสทลแอลมองค่ะ เอ๊ะแอลสมค่ะ คนที่สองสทร ออดสีค่ะ
สตลแปลว่าหยังเนาะบัดนี้เนาะ
คน คนที่สามสทรอัมพรค่ะ แน่แน่แน่อย่างงงนะคะ รู้ไหมคะว่าสท ย่อมาจากอะไร ถ้าอยากรู้ช่วยตบมือดังๆหน่อยค่ะสทอแปลว่าสะเอะทุกเรื่องค่ะ
เสอทุกเรื่องพนาพนา
ขอเชิญผู้เข้าประกวดขึ้นเวทีด้วยค่ะ บนเวทีออกมา ต่อไปจะให้ กรรมการลงคะแนนโดยการเอารองเท้ามาวางข้างหน้าผู้ประกวดนะคะ
ลองเท่าหมิ่นบ่ล่ะลองเท่าหมิ่นบ่
แล้วก็ขอให้ผู้เข้าประกวดโชว์ลีลาหน่อยนะคะ และแล้วเราก็ได้ผลการประกวดออกมาแล้วนะคะ ผู้เข้าประกวดได้แก่ ขออภัยค่ะ ผู้เข้ารอบได้แก่ น้องบัวไขแห่งโนนหินแห่ค่ะ ต่อไป ไม่ ขออภัย ต่อไปขอเชิญผู้ชมนำของขวัญไปให้ดาวมหาลัยประจำโรงเรียนฮั่วเคียววิทยาลัยค่ะ
เอาไม่สัมภาษณ์ก่อนเหรอ อะ ไม่ใช่เขามีสัมภาษณ์ ยังยังเขาจะมีอีกตอนนึงเราเป็นคนเขียนบทเรารู้
และต่อไปขอเชิญมอบสายสะพายของดาวมหาลัยด้วยค่ะ
เดินหน้า แสดงว่าเปิดข้าม ยังเขาจะสัมภาษณ์อยู่
เหลือเกิน